สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูล กับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธ 20 พฤษภาคมนะครับกลางสัปดาห์ที่โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจ ให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่เกมบิ๊กแมตช์ครับของศึกพรีเมียร์ลีกเบลารุสครับเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์เก่าดินาโมเบรสต์นะครับเปิดบ้านพบกับรองแชมป์เก่าบาเต้บอริซอฟนะครับฟอร์มของทั้ง 2 ทีมชั่วโมงนี้ถือว่าแตกต่างกันพอสมควรครับแชมป์เก่าดินาโมเบรสต์เนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มที่หนักไปทางแย่นะครับตอนนี้อยู่อันดับ 7 เนี่ยมีเพียง 13 แต้มนะครับฟากทีมครับบาเต้เนี่ยพวกเขาผลงานตอนนี้ดีเป็นอย่างยิ่งครับชนะมา 5 เกมรวดทุกรายการตอนนี้ครับหลังจ่าฝูงมีอยู่ 19 แต้มนะครับแต่ผมมองว่าคู่นี้ผลงานช่วงหลังเกรดบอลเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูสีไม่หนีห่างกันมากครับเจอกัน 3 เกมล่าสุดครับเป็นดินาโมเบรสเนี่ยทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ3 เกมล่าสุดที่ดวลกันเนี่ยดินาโมเบรสเอาชนะได้ถึง 2 เกมเสมอ 1 ครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยเกรดบอลชั่วโมงนี้ไม่หนีห่างกันมากสภาพทีมวันนี้ครับถือว่าค่อนข้างครับเจ้าถิ่นเนี่ยจัดทัพระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนบาเต้เนี่ยจัดทัพระบบ 4-3-3 นะครับอีกจุดหนึ่งครับผมมองว่าการที่ทั้ง 2 ทีมเนี่ยมีโปรแกรมฟุตบอลชิงดำศึกเบลารุสครับรออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์ซึ่งต้องมาเจอกันเองครับเกมนี้ครับผมมองว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องแล้วก็ทั้ง 2 ทีมเนี่ยคงเน้นออมแรงแล้วก็ดูเชิงกันมากกว่าเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้บาเต้ครับเป็นต่อที่ 0.25 อาจจะดูเหนือกว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับแต่ด้วยเหตุผลที่ไปครับผมมองว่าคู่นี้โอกาสด้วยการลงเสมอค่อนข้างมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับกำแพงที่เปิดมาให้บาเต้ครับเป็นต่อ 0.25 เชียร์ 2 หน้าของทางดินาโมเบสครับผมมองว่าวันนี้อย่างน้อยครับจะไม่แพ้คารังเผลอเนี่ยมีมุมเฮเต็มด้วยการพลิกเบ็ดเอาชนะได้เชียร์ทางดินาโมเบสนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ